เอาให้ถึงเบิ้ลเลยนะใหม่
<laughs> น้องก็ปั่นเองสิ เอาปั่น ใช้ขาปั่น เอาไป เออไป มา
มาช่วยเขียนให้หน่อยสิ
<laughs> ปั่นเองสิ
เราเกินไปอ่ะ
ปั่นให้เป็น ปั่นเป็นยังเนี่ย น้ำมนต์สู้สู้น้ำมนต์สู้สู้น้ำมนต์สู้สู้ น้ำมนต์สู้สู้ เออใช้วิธีนี้ก่อนก็ได้
อยู่ไกลอ่ะ
ค่อยๆมากระดึบกระดึบมา จะปั่นเป็นเมื่อไหร่เนี่ย เขาปั่นยังไง มาวันนี้น้องจะมารีวิววิธีการปั่นจักรยานที่ถูกต้องนะคะ มาทำยังไงคะ บอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ทำยังไง วิธีการขั้นที่หนึ่งนั่ง ขั้นที่สองเอาขาวางไว้ที่พักเท้า ขั้นที่สามปั่นเลยหุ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 ย
มาด้วยหน่อย
น้ำมนต์สู้สู้ อุ้ยนั่นไง ได้แล้ว
มันอยู่ไกลอ่ะ
ไม่ไกล ค่อยๆมา
เอาใหม่
ฮะ
ติดอ่ะ
<laughs> ทำไง อ๋อวิธีปั่นจักรยานคือแบบนี้เหรอ อื้อหือ ไม่ใช่ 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 ไม่ได้ยกแบบนั้น ต้องปั่นน้อง
ไม่แล้วอย่าไป
ใช่น้องก็ปั่นอ้อมไปทางนั้นไงไป
ไม่ปะ
<laughs> ไม่ใช่ เออน้องต้องปั่น
ไม่ พาน้องไปหน่อย
ปั่นไปไงไปปั่นทางนี้ออกไปทางนั้นไป ค่อยๆปั่นไป น้ำมนต์ทำได้
หน่อยพาน้องไป
เอ้ย เอ้ย ไปเลย เฮ้ยอุ้ยนั่นไง น้องทำได้ เอาแบบเมื่อกี้ เอาแบบเมื่อกี้
ไม่ เอาตีนเขี่ยเลย
<laughs> อ๋อ
เอามา
ชอบวิธีนี้ใช่ไหม อ่ะป้า
ก็ได้นะ ไปข้างหลังอ่ะ ไปเล่นอันนู้นสิ
แม่ยืนดูน้องก่อน ภารกิจวันนี้แม่จะพาน้องนั่งจักรยาน ย้ำนะนั่งจักรยาน
เมื่อกี้น้องปั่นได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
ปั่นได้นิดเดียวเหอะ
เมื่อกี้
<laughs> จะพานั่งจักรยานไปซื้อแอปเปิลใช่ไหม จะไปซื้ออะไรนะ
ใช่ แอปเปิล
โอเค ที่ตลาดเย็นกัน ตลาดน้อย ไป เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
<laughs> เออ ไป อู กว่าจะถึง
ไม่เห็น
รู้สึกเมื่อยหลัง one two three four five six seven eight nine ten อ่ะ แค่นี้เหรอ มาขอสอบถามความรู้สึกของน้องน้ำมนต์หน่อยค่ะว่าหลังจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ย น้องน้ำมนต์รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกง่วง
<laughs> แล้วต้องทำยังไงคะ ถ้ารู้สึกง่วง
นั่งนอนค่ะ
อ่ะ ไหนนอนให้ดูหน่อยค่ะ ต้องห่มผ้าด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องปิดไฟไหมคะ
ไม่ปิดค่ะ
ทำไมไม่ปิดล่ะคะ
มองไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค กู๊ดไนท์ฝันดีนะคะ หลับจริงไหมคะเนี่ย สรุปว่าวันนี้เราได้มานั่งรถมาซื้อแอปเปิลกันตอนเช้าแทน
ใช่
เพราะว่าเมื่อวานรู้สึกเหนื่อยขี้เกียจ
แล้วก็เอารถมา
<laughs> เปลี่ยนเอารถมาแทนนะคะ
ไม่เขาบอกให้ตรงไปตรงนี้
เหรอ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปตลาดกัน Let's go
แล้วก็
ไปยายดวงฝันซื้ออะไรนะ
มะนาว
อะไรอีก
ค่ะที่มันไม่
<laughs>
จ้ะ
น้องจำไม่ได้ มีกาแฟ มีมะนาว แล้วก็แตงกวา มาทางนี้
ได้ไหม
ได้ปะบรรยากาศ เอาโบราณ2ค่ะ เย็น อ่ะนั่งดีๆ ปึ๊บ เออ มารีวิววันนี้น้องได้มะนาวหรือยัง
นี่ไงมะนาวอันนี้แอปเปิ้ล
ได้แอปเปิลหรือยัง
อันนี้แกงกวา
ถูกต้อง แล้วก็ได้ขนมด้วย
ขยะ
<laughs> ได้ขยะ เย้ และเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้ว
จ้า
ไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> น้องจะมาเต้นข้างถนนแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> มาเต้นอะไรตรงนี้
เล่นขนาดไหน
เฮ้ยเฮ้ยตึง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  ดูนะคะมาเต้นอยู่ข้างถนนอย่างนี้นะ ทำไปได้ไป
Here right there, right there, there you go.
อ้าวไม่ลงมาเหรอ <laughs> มาขึ้นมาร้อง Let It Go ให้ฟังอีกรอบนึงหน่อย
โอเค Let it go, let it go, I'm ready to get it now. Yeah, right there, right here, right there, let it go.
<laughs> ร้องทำไมไม่จบอ่ะทำไมเราไม่จบ
น้องก็น้อยอยากลองไม่ถูก
อ๋อตั้งใจ